สวัสดีครับมาดูผลนิเคอินะครับของวันอังคารที่ 11 นะครับเหมือนเดิมนะครับกระดาษแผ่นเดิมนะครับ 2 ตัวบนรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับนิเคอิจะใช้เลขจากแบบจำลองที่ 3 นะครับ ก็มาถูกเป็นวันที่ 4 นะครับวันอังคารก็คือเลขจากแบบจำลองเลข 78อ่ะบางท่านอาจจะบอกจริงไหม78 ก็นี่ครับดูครับไม่ต้องเชื่อผมครับ นี่ครับ 78 นะครับ 678 คือเลขตามนี้ครับตั้งแต่5โมง10 นาทีแล้วของเมื่อวานนี้แล้วนะครับเหมือนเดิมครับผมมาลงให้ตั้งแต่ก่อนวันนึงครับเหมือนเดิมนี่ครับนี่ครับ นี่กี่เช้าบ่ายนะครับ 11/8/63 นะครับเลข 2 ตัวบนนะครับแบบจำลองที่ 3 เลข 2 ตัว 78 นะครับรูดลง 24 ตัวคือ รูดตั้งแต่ 54 55 56 ก็ 7 7 7 8 9 8 9 9 0 0 0 1 0 2 นะครับก็ ถูกแต่รอบเช้านะครับเช้าปิด 060 นะครับ เช้านี้เคปิด 060 นะครับ นี่ครับ 060 นะครับ 060 นะครับวัน นะครับ 060 นะครับ ของวันที่ 11 นะครับ ก็ถูกเป็น วันที่ 4 ติดต่อกันนะครับเดี๋ยวคลิปวันพุธผมจะลงนี้เกี่ยวกับจีนให้นะครับท่านใดจะตามรูดก็ตามแต่เอาตามอัธยาศัยนะครับส่วนท่านใดจะทักทายไงก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ LINE ID นี้นะครับนี่ครับ1234เดชานะครับ ถ้าจะเข้า LINE กลุ่มต่อไงก็แบ่งปันกันเอาไปรูดครับ นะครับถ้าเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นวันพุธกันนะเพราะวันพุธจะลงให้ครับนี่เคอีกับจีนนะครับ